รอมามี่ก่อนนะลูกมามี่ทำเค้กให้โอมาก่อนนะ ชกุด มามี่ทำเค้กให้โอมาก่อนชกุด ยะ อย่าดื้อนะ เราจะ เตรียมตัวนะคะทุกคนเราจะเตรียมตัวทำนะจ๊ะ พี่นนท์ก็สิมันหล่นได้บัดนี้ นี่นะจ๊ะเขาบอกว่า เทใส่ พี่นนท์นี่อันนี้เด้อ การตักนะจ๊ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง มันสีหกๆแน่เด้อจากครัวพี่นนท์ขอให้ ใส่ไปนะจ๊ะ เปิดมาเค้กเนยสดด้วยจ้ะ เค้กเนยสดจ้า อุ้ย แล้วก็บอกว่า อ่า เนยร้อยห้าสิบกรัม เนยร้อยห้าสิบกรัม เอายังสิเดี๋ยวมันเสร็จพี่นวลจะมาถ่ายเบิ่งอีกทีนึงนะจ๊ะเนาะเพราะว่ามันสิสาบพี่นวลว่ามันสิหลายนาทีโพดเดี๋ยวค่อยตัดต่อออกมานะคะพี่น้องเนาะ ส่วนผสมครบแล้วพี่นวลก็จะปั่นนะจ๊ะ พี่พี่นุ่นนะ ผสมเค้กเรียบร้อยแล้วจ้า เรากับพิมพ์นี่พี่นุ่นก็ทาเนยเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่นุ่นจะมาเติมใหม่ ลูกเกดจ้าลูกเกดแห้ง ให้ให้คุณยายนำ เพื่อที่รสชาติมันสิได้แซ่บจักหน่อยจ้ะ นี่ก็จะเทอันนี้ลงเห็นบ่พี่ ก็ เทขนมปังลงนะ นี่นะจ๊ะทุกคน พี่นุ่นสิโรยลูกเกดจ้า โรยลูกเกด เป็นสั้นจ้ะพี่นุ่นเฮ็ดใส่เป็นสั้นเนาะ ให้คุณยายได้กินนำ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย จ้าพี่นุ่นสิเฮ็ดจั่งซี้เด้อ บ่ได้ ตามสูตรผู้ใดเด้อจ้านี่ <laughs> ดัดแปลงเองเด้อจ้าพี่นุ่นสิสิเฮ็ดเค้ก สิใส่แบบว่าตามใจชอบเจ้าของเนาะบ่บ่ได้มีผู้ใดอ่า ตามสูตรผู้ใดเด้อจ้ะ นี่คือใส่ของพี่นุ่นเองเลย ก็สิเอาลูกเกดลงอีกรอบนะเป็นสั้นสั้น ใส่เยอะๆเราชอบลูกเกด เนี่ยอีกสั้นสุดท้าย สุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ซื้อคุกกี้ให้เลาไปทุกอาทิตย์หลายเลาก็เบื่อพี่น้อง พี่นุ่นก็สิดัดแปลงอ่า เอาแนวใหม่ให้เลากินเนาะ สิใส่นมหลายไปบ่รึจั่งใดนี่เป็นเหลวๆแหม บ่รู้ว่ามันสิออกมา หน้าตาเป็นแบบใดเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ บ่เป็นหยังดอก เราเฮ็ดกินเอง แซ่บบ่แซ่บก็ กินได้คือเก่า แม่นบ่จ๊ะ ดีกว่าไปซื้อเขา แต่ว่าลูกเกดนี่ต้องต้องแช่น้ำไว้ก่อนเด้อจ้ะแช่น้ำแล้วก็ คล้ายๆว่า ให้มันสะอาดนะจ๊ะ โอ๊ย เสียดายเสียดาย แค่นี้พอแล้วเตรียมเข้าตู้อบ เตรียมเข้าตู้อบนะจ๊ะ แล้วมื้อพี่นุ่นก็สิเอาไอ้สตรอเบอรี่ไปฝากแม่ย่านำ ดูบ่ฮักได้จั่งใดลูกสะใภ้คนไทยเนาะพี่น้อง เฮาเอาใจแม่ย่าเป็นเด้บ่แม่นเอาใจเป็นดอกพี่น้องคือคือ เห็นเลาอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะ ลูกเลาก็บ่ค่อยไป ลูกเลาก็มีสองคน แต่ว่าเขาสิว่าไปแล้วหลานเขาเจ้าแหมจ้ะ บ่มีผู้ใดไปเยี่ยมเลาเดะ โดนโดนจั่งพากันไปเยี่ยมยายเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งวันเกิดจั่งไปเยี่ยมเลาคริสต์มาสซี้ มันก็โดนโพดเนาะ เอาละจ้า เดี๋ยวเค้กเราเป็นหน้าตาแบบใดสุกแล้วพี่นุ่นก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะจ้า รอก่อนนะ หนึ่งชั่วโมงห้านาทีว่าซั่นลองเบิ่ง เสร็จแล้วนะจ๊ะ เค้กเสร็จแล้วจ้า จะแซ่บบ่พี่น้อง อืม คุณยายคือจะดีใจเนาะจ้ะ สีสวยด้วย น่ากินมากเลยจ้ะทุกคน